สวัสดีครับ วันนี้มีกล่องคลาสสิกมาใหม่นะครับ แล้วก็นี่ เดี๋ยวจะเปิดกล่องพรีเมียมด้วย แต่กล่องมีไม่เยอะ อันนี้เป็น เอ็ม โฟร์ นะครับ เอ็ม โฟร์ สวยนะ มันสีมันดูเป็นการ์ตูนการ์ตูน แล้วก็ระเบิดเพลิง อันนี้ก็สวย แล้วก็อันนี้เป็นคาถา นี่ เป็นตีนแมวนะ น่าจะแมวแหละ เพราะอันนี้มันเป็นชุดแมว อันนี้เป็นชุดชมพูนะครับ ชุดนี้ก็สวยนะ แต่มันแยกกับหัวดิ อันนี้เป็นชุดแดงเหมือนเดิม อันนี้เพิ่ม drop นะ สีแดง ศูนย์จุดห้า แล้วก็ชมพู สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สีม่วง ยี่สิบเอ็ด เนี่ย แล้วก็สีฟ้า เจ็ดสิบห้า แล้วก็เดี๋ยวเป็นกล่องเก่าแต่ยังไม่ได้เปิดนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นชุดสีแดง ชุดแดงมีสองชุด นี่ จริงๆ ยู เอ็ม พี นี้ไม่เหมาะจะเป็นปืนชมพูเลยนะผมว่านะ อันนี้คืออยากได้หมวกอย่างเดียวนะในกล่องนี้ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันที่กล่องพรีเมียมเลยนะครับ กล่องพรีเมียมมีอยู่ ยี่สิบหก กล่อง กล่องที่หนึ่ง เอ้า กล่องที่หนึ่งก็มาเลยว่ะ เอ้า แล้วจะเปิดให้เยอะทำไมเนาะ ถ้าอย่างนั้น <laughs> ลองอยากได้หมวก หมวกก็มา โอเค เหลือ อันนี้เป็นลัคกี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่การันตีนะ โอเค ต่อไป อ่ะ ต้องครั้งละกล่องก่อน ห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ อีกครั้งหนึ่ง ห้า แล้วก็อันนี้ค่าลัคกี้ได้มา สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อีก ยี่สิบ กล่อง ขออีกชิ้นนึง เอาแค่หมวกอย่างเดียวจริงดิ อย่างอื่นก็มีนะ ชุดแดงก็ได้ ถึงไม่สวยก็เอานะ ถ้าได้ โอเค สิบกล่องสุดท้าย หมุน สวย อย่างน้อยก็หมุน อันนี้คืออะไร คือหัว แล้วจะเอาไปใส่กับอะไรนะ ต่อไปก็กล่องคลาสสิกนะครับ นี่เลย เดี๋ยวเราขอพรกันก่อน เอ้า ขอพรมันหายแล้วเหรอ เอ้า ผมเพิ่งสังเกตนะว่ามันไม่มีให้ขอพรแล้ว อันนี้มีหกสิบกล่อง อ๋อ สงสัยมันมีเพิ่ม drop แล้วมันก็ไม่มีขอพรนะ โอเคครับ สิบกล่องแรก อันนี้คือถ้าไม่หมุนเท่ากับไม่ได้ของชมพูนะ เดี๋ยวนี้ ยี่สิบกล่อง ขอชมพูสักชิ้นนึง มาแล้ว หมวกนี้อีกแล้ว โอ้โห แล้วมีแล้วด้วย เดี๋ยวนะ ชุดนี้ก็ได้ นี่ สามสิบกล่อง สวย เหลืออีกสามสิบกล่องนะครับ เริ่ม อะไรวะเนี่ย ฉันได้แต่หมวกที่มีแล้วอย่างเดียวจริงเหรอ เอ้า สงสัยต้องไปถือ เอ็ม โฟร์ ละ สิบกล่องสุดท้ายนะครับ แห้ง กล่องคลาสสิกนี่ของจริงจัดๆเลย นี่ขนาดเพิ่ม drop นะครับ ล่าสุดบรรลุสุดสวยแล้ว โอ้ ได้เพิ่มมาอีก สิบ กล่องพรีเมียม เฮ้ย กล่องคลาสสิกนะครับ อืม ผมก็ อันนี้เอาไปแลกเท่ากับได้ ยี่สิบ กล่อง โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดต่อเลย อีก ยี่สิบ กล่อง สงสัยเกมบอกมึงสวยต่อไป มึงสุดสวยใช่ไหม มึงสวยต่อไปเลย โอเค สิบ กล่องสุดท้าย โอเค ได้ เอ็ม โฟร์ มานะครับ แจมแจมแจม กระบอกนี้สวยนะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า